คุณยังเสียเวลาไปกับการจัดการเงินเดือนหรือไม่ ให้ Bplus e-HRM ช่วยคุณ ระบบที่สร้างมาเพื่อเจ้าของธุรกิจ ช่วยบริหารเงินเดือน และการจัดการเวลาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับทุกกิจการ มุ่งเน้นให้คุณมีเวลามากขึ้นในการขยายธุรกิจ และเพิ่มยอดขาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลอีกต่อไป Bplus e-HRM ตอบโจทย์ทุกความต้องการเริ่มต้นในงานเงินเดือน จัดเก็บข้อมูลพนักงานได้อย่างเป็นระบบครบถ้วนเพื่องานบุคคล ค้นหาง่าย สะดวก คำนวณเงินเดือนและภาษีอย่างแม่นยำ หมดปัญหาคำนวณผิด เพราะพนักงานเข้าใหม่ พนักงานลาออก ทำงานไม่เต็มงวด ปัญหานี้จะหมดไป สะดวกสบาย ไม่ว่าจะมีงวดเงินเดือนวันตรงเดือน งวดคร่อมเดือน หรือตัดรอบวันลาแบบคร่อมปี Bplus e-HRM ช่วยได้ การทำงานแบบ Paperless ส่งข้อมูลออนไลน์ให้หน่วยงานภายนอก เช่น โอนเงินเดือนและส่งสรรพากรได้อย่างสะดวก การจัดการกะการทำงาน เพิ่มกะการทำงานตามเงื่อนไขของบริษัทได้แบบไม่จำกัด รองรับทั้งกะภายในวันและกะข้ามวัน Self-Service เสริมความสะดวกให้พนักงานและผู้อนุมัติ ขอเปลี่ยนกะ ขอ OT หรือขอลางานผ่านทางออนไลน์ การแจ้งเตือนทันที พนักงานสามารถดูสลิปเงินเดือนทางอีเมล และไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา บริหารสวัสดิการทางการเงินด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถจัดการได้ง่ายทั้งแบบจำนวนคงที่และเปอร์เซ็นต์ตามต้องการ รายงานที่ครบถ้วนเพื่อการตรวจสอบและสรุปเงินเดือน พฤติกรรมการมาทำงาน รายงานส่งราชการ พร้อม Export ข้อมูลเป็น Excel และ PDF ได้ทันที เลือก Bplus e-HRM เพื่อยกระดับการทำงาน HR ของคุณให้มีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ปลดล็อกเวลาของคุณ ช่วยให้คุณโฟกัสกับการเติบโตทางธุรกิจ พิเศษ ทดลองใช้งานฟรี 15 วัน พร้อมแพ็กเกจที่คุ้มค่าให้เลือกตามความต้องการ สนใจติดต่อเราได้ที่ 092 345 3681 Line @businessplushrm.